Good police detective looking for a robber. Flew solo to Shanghai. I'm fundamentally a loner.
สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ Everyday Look by may อีกแล้วนะคะ ซึ่งรายการนี้ทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้วนะคะ ก็จะเอาความสวยความงามเล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝากสาวๆทุกคนทุกท่านกันเลย งั้นเรามาดูเคล็ดลับวันนี้กันเลยนะคะ เป็นเรื่องของ สิบ เคล็ดลับค่ะ ในการเลือกความในการทำสวยแล้วก็ทั้งเจ๋งแล้วแถมยังแปลกอีกด้วยนะคะ ขอบอกว่าเลิศอะ โอเคเรามาดู เคล็ดลับหนึ่งกันเลยนะคะ เคล็ดลับที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าการปัดมัสคาร่าสุดชิลแบบไม่ให้มีคราบเปื้อนนะคะ ควรจะทำยังไงคะ ควรจะเอาช้อนเนี่ยแหละค่ะ ช้อนของเรานะคะ มาลองเวลาที่เราจะปัดมัสคาร่าด้านบนใช่ไหมคะ เราก็จะเอาช้อนนะคะ มาลองด้านบนที่เราจะปัด หลังจากนั้นเราก็จะปัดขนตาเพื่อที่ให้ติดช้อนไปเลยนะคะ มันก็จะไม่เลอะเปลือกตาเราค่ะ เคล็ดลับที่สองนะคะ จะเป็นในเรื่องของ ตาบวมค่ะ หากตื่นขึ้นมาแล้ววันใดวันหนึ่งนะคะ เกิดตาบวมขึ้นมานะคะ ก็ขอให้ ใช้แก้ด้วยมันฝรั่งดิบกันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นตื่นมาแล้วนะคะ ก็ควรที่จะเดินเข้าไปในครัวค่ะ แล้วก็หยิบมันฝรั่งดิบจากตู้เย็นนะคะ มาผ่าเป็นซีกนะคะ แถมแล้วก็มาโปะตาประคบทั้งสองข้างค่ะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ประมาณ สิบ นาทีนะคะ จะช่วยสลายน้ำที่เป็นสาเหตุของอาการตาบวมในตาเราเนี่ยลดลงได้นะคะ แล้วตาเราก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ เคล็ดลับที่สามนะคะ เป็นเรื่องของยาแก้ท้องเสียเป็นที่มาร์กหน้าสุดจี๊ดที่ช่วยให้ลบรอยสิวรอยแดงได้ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเพราะอะไรค่ะ บอกไปแล้วก็คงไม่อยากเชื่อกันแน่ๆเลยนะคะ ว่ามาร์กหน้าสูตรที่ช่วยลบรอยสิวเนี่ยจะใช้ยาแก้ท้องเสียของเราที่เราเป็นยาระบายต่างๆนะคะ เพราะว่า รอยสิวของเรานะคะจะเป็นเชื้อแบคทีเรียนะคะ โดยที่ยาแก้ระบายนะคะ จะมีสารหรือมีฤทธิ์เนี่ยที่ฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้นะคะ แต่ว่าจะไม่เป็นจะไม่เป็นอันตรายต่อผิวหน้าเรานะคะ จาก จากที่เคล็ดลับบอกไว้นะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูสี่ค่ะ กากกาแฟช่วยขจัดเซลลูไลท์ค่ะ ช่วยขจัดได้จริงหรือไม่ อันนี้เคยได้ยินมาบ้างนะคะว่าจริงค่ะ ใครที่มีปัญหาเซลลูไลท์คุกคามผิวหนังหลายๆจุดนะคะ ก็ลองที่จะสครับผิวด้วยกากกาแฟสดดูบ้างค่ะ เพราะว่าคาเฟอีนในกากกาแฟนะคะ สามารถที่จะกระตุ้นเซลล์ผิวให้ทำงาน แล้วก็ช่วยกำจัดเซลล์ผิวหนังที่ตายแล้วให้หลุดออกไปได้ด้วยค่ะ เคล็ดลับที่ห้านะคะ หมักผมด้วยมายองเนสค่ะมันจะใช้ได้จริงเหรอคะ มันคงเหนียวเหนอะหนะแล้วก็หวานมากๆใช่ไหมคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ถ้าครีมหมักผมที่ใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ย ไม่ค่อยช่วยให้ผมมีสุขภาพดีขึ้นเท่าไหร่นะคะ ก็ลองปรับเปลี่ยนมาใช้มายองเนสกันค่ะ ที่บอกว่ามาใช้มายองเนสนะคะ ควรที่จะนำเอ่อออกมาจากตู้เย็นนะคะ แล้วก็มาหมักไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีดูสิคะ ว่าจะเห็นผลหรือไม่ แล้วก็เป่าลมอุ่นๆให้ทั่วผมด้วยก็ได้นะคะ มายองเนสจะช่วยซึมซาบลงไปในเส้นผมอย่างทั่วถึงค่ะ พบ อพอครบเวลาแล้วนะคะ ก็สระตามปกติค่ะ ทำแบบนี้เพียงสัปดาห์ละครั้งนะคะ รับรองว่าผมของคุณก็จะกลับมาสลวยสวยเก๋กันเลยนะคะ ต่อไปเคล็ดลับที่หกค่ะ เป็นการแช่ยาทาเล็บในตู้เย็นค่ะ เพื่อที่จะทำให้เนื้อเนียนขึ้นนะคะ อันนี้ may ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะ จะบอกว่าการทาเล็บนะคะ คือจะต้องทาให้เนียน ไม่ใช่ว่าเป็นก้อนหรือว่าเหนียวเนอะหนะเวลาที่มันยังไม่แห้งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ขอให้สาวๆทุกคนเอายาทาเล็บของเราไปแช่ตู้เย็นไว้เลยค่ะ หากจะใช้ก็ค่อยนำเอาออกมาใช้กันนะคะ เคล็ดลับที่เจ็ดค่ะ คือกินยาแพ้ลดอาการหน้าแดงค่ะ กินยาแพ้เช่น กินยาแพ้ก็คือเป็นยาแพ้ที่เรากินกันทั่วไปนะคะ ที่เกิดอาการภูมิแพ้ต่างๆนะคะ จะช่วยลดอาการหน้าแดงได้จริงเหรอคะ คนที่มีเลือดฝาด อยู่บนหน้านะคะ มากกว่าปกติเนี่ย มักจะเกิดอาการหน้าแดงได้มากกว่าคนปกตินะคะ เพราะฉะนั้นลองกินยาแก้แพ้ดูนะคะ เผื่อที่จะ ลดระดับลงได้ค่ะ ต่อไปเคล็ดลับที่แปดค่ะ เป็นการทาปิโตรเลียมเจล กันรองเท้ากัดค่ะ อ้าวจริงเหรอคะ มันช่วยได้จริงเหรอคะ อยากจะบอกว่าปิโตรเลียมเจลที่เราใช้ทาปากนั่นแหละค่ะ สามารถช่วยกันรองเท้ากัดได้ค่ะ เพราะว่ามันนุ่มลื่นแล้วก็มันทำให้ เนื้อของเราเบาเออเขาเรียกว่าไม่แห้งกร้านนะคะ นุ่มระมุนขึ้นค่ะ เคล็ดลับที่เก้านะคะ เป็นการล้างเล็บด้วยวิธีหุ้มฟอยล์ค่ะ มันดูยุ่งยากไปไหมคะ ล้างเล็บปกติก็ว่ายากแล้วนะคะ สีเล็บธรรมดาอาจจะลบออกไม่ยากเท่าไหร่ แต่ว่ายาทาเล็บชนิดกากเพชรนี่ละสิ เพราะฉะนั้นใช้หุ้มฟอยล์น่าจะดีกว่านะคะ เป็นการห่อฟอยล์ไว้ก่อนนะคะ ประมาณ ห้า นาที กากเพชรบนเล็บก็จะค่อยๆหลุดออกจนหมดค่ะ ต่อไปเคล็ดลับสุดท้ายนะคะ คือการทาเล็บให้แห้งแบบทันใจค่ะ วันไหนที่รีบออกจากบ้านหรือว่าจำเป็นต้องไปงานกระทันหันนะคะ แต่ว่าเล็บเล็บไม่มีเวลาต้องไปทำร้านนะคะ ก็สามารถที่จะ ทาเล็บได้โดยการแนะนำว่าเตรียมน้ำเย็นจัดไว้ใส่กะละมังไว้นะคะ และจุ่มเล็บที่ทาเสร็จแล้วเนี่ยลงไปแช่ทิ้งไว้นานๆสักสามนาทีค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ สีทาเล็บก็จะแห้งเร็วทันทีทันใจกันเลยทีเดียวค่ะ พร้อมออกจากบ้านหรือว่าไปงานได้ทันทีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เห็นไหมล่ะว่าเคล็ดลับทั้งสิบข้อนะคะ ที่เรานำมาอาจจะทำให้สวยได้จริง แล้วก็ทำให้แปลกได้ด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ เรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Good police detective looking for a robber. Flew solo to Shanghai, I'm fundamentally alone.